สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Mon jung นะครับ วันนี้เรามาทอดไข่เจียวกินกันครับ ผมก็ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วแต่คนชอบครับ ผมใช้ไข่สามฟองนะครับ บางคนอาจจะไม่ปรุงรสอะไรเลยก็ได้นะครับ เป็นไข่เพียวๆเลยนะครับ เป็นแบบ original นะครับ ถ้าปรุงรสเยอะไปสีสันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะได้ในเรื่องของความหอมนะครับ ตีไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ผมใช้น้ำมันนิดเดียวนะครับ ไม่ชอบแบบอมน้ำมัน ผมจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ จะไม่ใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็เทไข่ลงไปได้เลยครับ ใจเย็นนะครับ ค่อยๆให้มันร้อน ให้มันสุกมาจากด้านล่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มร้อนแล้วครับ ไข่มันจะติดกระทะเป็นเรื่องธรรมดาครับ เราค่อยๆแซะไปครับ เพราะเราเอาไข่ลงตอนที่ความร้อนมันยังไม่ได้ที่นะครับ ก็ติดกระทะเป็นเรื่องธรรมดาครับ แง้มดูด้านล่างครับ โอเคหรือยัง น่าจะโอเคแล้วครับ ถ้าโอเคแล้วก็พลิกเลยครับ จัดไปครับ หอมมากเลยครับ แบบนี้จะเป็นแบบน้ำมันน้อยนะครับ มันจะไม่กรอบฟูไม่อมน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วครับ เตรียมตักใส่จานเลยครับ เนี่ยครับ ไข่เจียวสไตล์ช่อง Mon jung ครับ ไปครับ ไปกินข้าวไข่เจียวกันครับ ไข่เจียวต้องกินตอนร้อนๆนะครับ อร่อยครับ บางคนอาจจะมีพริกป่นน้ำปลา หรือจะเป็นพริกน้ำปลา ซอยกระเทียมใส่มะนาว ก็ฟินไปอีกแบบนึงครับ บางคนนี่ก็บีบซอสพริกลงในไข่เลยนะครับ หรือจะกินกับน้ำพริกกะปินะครับ ก็อร่อยดีครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมกินกับข้าวเปล่าเพียวๆเลยนะครับ ไข่เจียวเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆครับ เป็นเมนูคลาสสิกครับ กินตั้งแต่เล็กจนโตครับ ทำง่ายครับ รวดเร็วแล้วก็ประหยัดด้วยครับ และที่สำคัญนะครับ ไข่เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เป็นโปรตีนชั้นดีเลยแหละครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับช่อง Mon jung เก็บเรื่องราวในชีวิตดีๆมาฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ